สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ มารู้จักพวกเราทั้งสองคนกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวปนุชกันภัย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเจียตาโชตินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
และพวกเราทั้งสองนะคะ มาจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรรี
สาธิตเทศบาลวัดเพชร
นวัตกรรมนะคะ หมายถึงการคิดค้นปรับปรุงหรือพัฒนาแนวคิดวิธีการผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างมูลค่าหรือแก้ไขปัญหาด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีธุรกิจการศึกษาหรือสังคม ประเภทของนวัตกรรมนะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ประเภทค่ะ หนึ่งนะคะ นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ การสร้างหรือปรับปรุงสินค้าใหม่ เช่น สมาร์ทโฟนที่มีฟีเจอร์ล้ำสมัยค่ะ สองนะคะ นวัตกรรมกระบวนการค่ะ การปรับปรุงกระบวนการทำงาน เช่น ระบบการผลิตอัตโนมัติในโรงงานค่ะ สาม นวัตกรรมการตลาด วิธีการขยายและสื่อสารกับลูกค้าแบบใหม่ เช่น การใช้ เอ ไอ วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า สี่ นวัตกรรมองค์กร การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือวัฒนธรรมองค์กรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ
นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะคะ คือการนำความรู้พื้นบ้านหรือภูมิปัญญาดั้งดั้งเดิมมาผสมผสานกับหลักวิทยาศาสตร์เพื่อนำมาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีประโยชน์ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งตัวอย่างนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะคะหนึ่งก็คือการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคค่ะ ซึ่งจะเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยด้วยค่ะ เช่นฟ้าทะลายโจรที่มีสารแอนโดรกราโฟไลด์นะคะ ส่วนสองค่ะ เตาชีวมวลประหยัดพลังงาน ซึ่งจะเกี่ยวกับหลักฟิสิกส์และวิทยากรรมพลังงานค่ะนั่นคือการพัฒนาเตาถ่านแบบประหยัดพลังงานโดยอาศัยหลักการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ลดควันและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงค่ะ สาม การย้อมสีจากธรรมชาติ จะใช้เคมีสิ่งทอหรือภูมิปัญญาการย้อมผ้าค่ะ เช่น สีครามจากต้นคราม หรือสีแดงจากเปลือกมังคุดนั่นเองค่ะ ซึ่งสารพิษนะคะก็จะไม่มีเลย สี่ การทำปักหมุยปักชีวภาพนะคะ จุลชีววิทยาบวกเกษตรยั่งยืนค่ะ ใช้จุลินทรีย์จากเศษอาหารหรือมูลสัตว์ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุค่ะ ให้เป็นกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพค่ะ ห้านะคะ การทำกระดาษสาจากต้นสาจะใช้สูตรของเคมีบวกกับกระบวนการผลิตกระดาษค่ะ นั่นคือการนำเปลือกต้นสามาต้มและตีให้เป็นเยื่อกระดาษนั่นเองค่ะ
ข้อดีของนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมความยั่งยืนเพราะใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว รักษาวัฒนธรรมและความรู้ดั้งเดิม ลดต้นทุนการผลิตเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีจากต่างประเทศค่ะ
นวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวกับการถนอมอาหาร คือวิธีการเก็บรักษาอาหารให้อยู่ได้นานขึ้น โดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์ร่วมกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน เพื่อช่วยให้สามารถเก็บอาหารนะคะ ได้นานขึ้นและไม่เสียคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ตัวอย่างนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรายกตัวอย่างในการถนอมอาหารมานะคะหนึ่งนั่นก็คือการดองอาหารค่ะ ซึ่งจะใช้หลักจุลินชีววิทยาค่ะหนึ่งนะคะก็คือใช้จุลินทรีย์ดีนะคะ เพื่อช่วยให้ถนอมอาหารในการหมักอาหารค่ะ เช่นปลาส้มผักดองกะปิน้ำปลานะคะ พวกนี้นะคะก็จะใช้กระบวนการที่เพิ่มรสชาติและยืดอายุการใช้งานให้ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะหลักการวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการหมักเพื่อเพิ่มรสชาติ และก็ทำให้ กรดอินทรีย์นะคะ ยับยั้งต่อการก่อโรคค่ะ ต่อไปค่ะอย่างที่สองนะคะ เป็นการแปรรูปโดยใช้การตากแห้งนั่นเองค่ะ หลักนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับฟิสิกส์อีกเช่นเคยค่ะ เช่นกล้วยตากปลาแห้งเนื้อแดดเดียวค่ะ หลักการวิทยาศาสตร์นะคะก็คือการลดความชื้นในอาหารช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเน่าเสียนั่นเองค่ะ
สามนะคะ การถนอมอาหารด้วยเกลือค่ะ เป็นวิทยาศาสตร์ทางเคมีนะคะ เช่น ไข่เค็มปลาเค็มหมูแดดเดียว หลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเกลือช่วยดึงน้ำออกจากอาหารทำให้แบคทีเรียเจริญเติบโตได้ยากค่ะ สี่นะคะ การรมควันอาหารใช้หลักการฟิสิกส์กับเคมีค่ะ เช่นไส้อั่วหมูยอปลารมควันหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ควันมีสารฟีนอลและฟอร์มาลดีไฮด์ที่ช่วยฆ่าเชื้อจุลินทรีย์และชะลอการเน่าเสียค่ะ ห้า การกวนหรือการเคี่ยวอาหารให้ข้นใช้หลักการทางเคมีค่ะ เช่น น้ำพริกเผามะม่วงกวนทอฟฟี่กะทิค่ะ การถนอมอาหารวันนี้ที่พวกเราเลือกมานะคะ นั่นก็คือ
ปลาเค็มและมะม่วงดองนั่นเองค่ะ งั้นเรานะคะมาดูวิธีการทำปลาเค็มและมะม่วงดองกันเลย
ปลาเค็มและมะม่วงดองกันเลย มาดูวิธีการทำปลาเค็มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเตรียมปลานะคะ ปลาสดมาแล้วเราก็นำมาแบ่งซีกนะคะ โดยเราจะเอาเครื่องในของมันออกนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดของมันเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำมาโรยเกลือตามใจชอบนะคะ ระยะการตากแดดของปลาเค็มนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ปลาเค็มหน้าตาแบบนี้มาเลยนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็นำไปทอดเพื่อรับประทานได้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการทำมะม่วงดองนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือตัวอย่างมะม่วงดองค่ะ วิธีการทำนะคะนั่นคือนำมะม่วงมาหั่น แล้วก็เอาเมล็ดออกแล้วก็ล้างน้ำแช่น้ำไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ยางออกหมดค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะนำเกลือแล้วก็น้ำปูนใสมาผสมรวมกันต้มให้เดือดนะคะ ต่อไปก็จะนำน้ำปูนใสและก็เกลือนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราใส่มะม่วงค่ะ แล้วก็ปิดโหลไว้นะคะ ประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ แล้วเราก็จะกินได้แล้วค่ะ อย่างนี้เลย
อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ อ้าว เป็นยังไงคะพี่ตา
อร่อยมากเล
อ่า
ย
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ